โอ้ยเฮียนัวเกินนัวเกินนัวเกิน ทืบแม่งให้หมดใหญ่แม่งรอดกระทืบแม่งให้หมดเล่นแม่งให้หมดเล่นแม่งให้หมดใหญ่แม่งรอดไป
มึงรู้ไหมว่ามึงเสี่ยวมากอะโซเยต
อ๋อเป็นเฮียอะไรติดเลยเนี่ย
นอนเตียงอยู่วะเนี่ยวิ่งมาแล้ว เออ
ปืนรู้ยังที่จัดช็อกช็อกช็อกอยู่ไหน
ยังเลยอะ
แมปเห็นน้ำบนปะ
อ่า บนไหนอะบนซ้ายบนขวา
เฮ้ยข้างในพอไอ้ข้างไอ้ข้างนอกมีเปล่าวะ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนก็ได้
ไม่ไม่เราร้องไปนี่เราเป็นคอนเสิร์ต
ไปบุกโซเยอร์ดิไปบุกโซเยอร์ก่อน
คอนเสิร์ตสามทุ่มครึ่ง
ใช่มีเวลามีเวลา
ใช่
เอองั้นโซเยอร์มันเรียกเราเราไปก่อนได้ปะ
เราไปกระทืบได้เยอะอยู่รอรอเพื่อนก่อนหมดยังอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนมีปะวะ
ข้างในหมดยังข้างในหมดยัง
หมดแล้ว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 ไปแล้ว
ไปไปไปโซเยอร์เลยโซเยอร์เลย
ลุยต่อ
ไปนะโซเยอร์เว้ย อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขับที่อะไรของมึงเนี่ยไอ้สัส
เว้ยเว้ยขับอย่างตัวเหี้ย
ไปซื้อไปขับขี่ครับ
ไอ้กูสอบไหมขับรถไอ้สัส
เฮ้ยมึงขับไปไหนพวก
ตีวงเฉย
อ๋อโอเค
ตีวงเป็นรถไฟอะ
ๆมันเลี้ยวยากมันเลี้ยวยากมันเลี้ยวยาก
อะไรอะไรอ๋อ
เพื่อนเราปะวะใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทอดช็อกจะไปรู้ไหมเนี่ย
เออสมัยรอรอจอด
เฮ้ยเหี้ยเพื่อนเดียวกันเพื่อนเดียวกัน
เฮ้ยมึงจอดดีตุ้ย
เหี้ยพวกเดียวกันด้านหลัง
เออเห็นไหมล่ะเพื่อนเราไปไป
อ๋อทำไมอยู่ดีมืด
เฮ้ยดีเช้ามันก็มืด
ไอ้คนขับมึงไหวปะวะ
มันเป็นไรว่าอยู่ดีก็มืดเลย
ไปไปโซเยอร์เลย
ของกูยังเช้าอยู่เลย
มืดกว่าอากาศอนาคต
หน้ามึงมืดเปล่าอ้วน
ฮะ
มืดกว่ามืดกว่าภาพก็หน้าพวกมัน
มืดกว่าบ้าก็หน้าพวกโซเยอร์
มืดกว่าภาพก็ไอ้นี่ไอ้เหี้ยอนาคตมาไหนสัตว์ เหี้ยมืดมน
ไม่ทันเกิดอะไรก็ดาบสไลด์
จะทำคลิป
ที่เอาจริงว่าเราก็มีแค่นี้จริง
เฮ้ยแค่นี้เราก็พอแล้ว
แค่นี้หวั่นเหรอวะหวั่นเหรอวะเฮ้ยชนแม่งเลยสัตว์
เฮ้ย
ไม่ใส่ไม่ใส่เสื้อแต่แต่ฟอร์มไงฟอร์มเฟี้ยวเหี้ย
ช็อกชัดช็อกรอบนี้เราคมปะ คอนเสิร์ต
มันเฟี้ยแค่ตอน
ไม่ไหวไม่ไหวกับโซเยอร์
ได้เหรอวะไม่ไหวเหรอ มันต้องไหวดิ นี่ไงเดี๋ยวเราไปลองเลย มันจะไหวเปล่า
เออนั่งเรียนนะรอบนี้ไอ้เหี้ยหมดเวลา
มันเยอะเลยแบบไม่เห็นเลย
เอ้ยเบาเบาเบาชนชน
เฮ้ย ถามจริงกูถามจริง
ถามว่า
ขับปั่นยัง
เนาะเช้า
อ้าวเฮ้ยเพื่อนโดนทิ้งว่ะ
เหี้ยเพื่อนโดนทิ้งอ่ะ
เออ
ไปรับไปรับให้หน่อยวะเห็นไหม
เห็นปะมันมันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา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 ก่อนเอาก่อน
ไอ้เหี้ยมามึงลงมา
ไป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 
มึงเช็คจำนวนก่อน
อย่าไปหยอก
ไม่ต้องเช็คแล้วเล่นแม่งเลย
บัฟไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งบังเพราะมันลงรถ
ไม่
เฮ้ยเอาแม่งเลย
เอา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 จอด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 
เอาเกาดีสัตว์
ไปเว้ยไปเว้ยลุยลุยลุยสวยมากเว้ย อย่าต่อยกันเองนะอย่าต่อยกันเองอย่าต่อยกันเอง ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มันโซนโรงเรียน
เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปออกมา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 อย่าเข้าไปออกมาออกมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หลุดไอ้สัตว์มาดิ
มันเข้าไปทำไมวะน่ะ ออกมาก่อนออกมาก่อน
คูดาวอยู่นะมันคูดาวอยู่พี่
ออกมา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 
กูดาวกับเอ็นทีเอ็นที
โรงเรียนอื่นต่อดิ
กูดาว
เหี้ยรถเมล์โดนขโมย
ไอ้เหี้ยรถเมล์โดนขโมย
อย่าปกป้องสถาบันมึงก็เดินออกมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเรายืนถ่ายรูปหน้าโรงเรียนหน่อยดีกว่ามา
โดนรถโดนขโมยว่ะ
นี่ไอ้รถหน้าโรงเรียนมันเต็มเลยเนี่ย เนี่ยรถหน้าโรงเรียนมันเต็มเลยเนี่ย
ขโมยรถแม่งออกมาดิ
เขารถมันดีเขารถมันดีโหล เขาไปขับให้ด้วยเหี้ยรถน่ะ
ขับได้ปะขับได้ปะ
ขับได้ได้
เอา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 เฮ้ยมันต่อยกูเฮ้ย เอาดิมาดิ มาดิ มาดิตอนมาดิมาเปิดพวกกูอะมามาดิ มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ อ๋อเฮียอะไรของกูเนี่ยมาดิมา มา มา โอ้โห มา มาดิ มาดิ มา มาดิมาดิครับมา โอ้โหไอ้เหี้ยโดนลุม มาดิโดนลุมโดนลุมโดนลุม มาดิ มาดิมาดิ มาดิมา เฮ้ย โอ้ยใจเย็นใจโอ้ยไอ้เหี้ยล้มเลยกู ไอ้เหี้ยสลบเลย ไอ้เพื่อนกูไม่เอาเรื่องว่ะ เพื่อนกูไม่โคตรเก๋าเลย ไอ้เหี้ยกูล่วงก่อนเลย สวยมากชนะว่ะ
เฮ้ยโหลเพื่อนมึงอย่าเพิ่งเกิดนะมึงอย่าเพิ่งเกิดนะเดี๋ยวกูขออุ้มก่อนเดี๋ยวเข้าไปเกิดที่โรงพยาบาลเฮีย
ใครชนะวะ
สวยมากชนะเหรอ
คิวครับสมัยชนะ
โคตรเจ๋งเลยว่ะ อุ้มได้ปะอุ้มได้ปะ
เป็นคุณภาพเลย
ครับรอ
โอ้ยกูเป็นศพเฮียกูศพพยา
โอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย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 
เออ เหี้ยแม่งกระจอกว่าพวกแม่งกระจอกจริงเหี้ย
เราแม่งเจ๋งว่ะเราแม่งโคตรเจ๋งเลยเออ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งอยู่เต็มโรงเรียนเลยโดนเราเก็บหมด
ทำปากแซบอีกต่างหากได้ได้ได้
ไม่ทำเชี่ยแล้วไม่ได้ดีว่ะ
ไปเร็วมาไปโรงพยาบาลดีกว่าเพื่อน
เอาเอาเพื่อนไปหมดยังเอาเพื่อนไปหมดยัง
เดี๋ยวเล่นอะไรต่อวะ
เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
เดี๋ยวเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคอนเสิร์ตเลยรอคอนเสิร์ตรอคอนเสิร์ตไปพักปืนแล้วรอคอนเสิร์ต
เอาลงโรงเรียนเดี๋ยวไปช็อกชัดช็อกไง
ปาปาขึ้นรถเมล์ดีกว่าไปรวมโรงเรียน รอรอรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนบนรถนะ
อะไรเงี้ย
ชาอยากช็อกเลยพี่
เฮ้ยมันต้องมีคนร้องเพลงมั้งดิวะไอ้เหี้ยช็อกช็อกไอ้สัส
น่าจะเปิดเพลงมั้งน่าจะมีคนร้องหรอก
น่าจะเปิดเพลง
ไอ้เนี่ยจักรยานอ่ะจักรยานอ่ะเพื่อนเรา
กูก็จะไปร้องหน่อยไอ้เหี้ย
เอ้ยสนับสนุนสนับสนุน
กูจะร้องหน่อยไอ้เหี้ยแม่งอยากให้แม่งเดือดๆเลยซุปเปอร์ไซย่าไอ้สัส
ไอ้มึงลงมึงลงไปอุ้มคนในเมืองวันนี้น่ะคนนั้นอ่ะ
ไอ้บุกเอ็นพีดิไอ้บุกโซเยตดิบุกโซเยต
นั่นน่ะนั่นน่ะ
พี่ชายไปต่อดิเราต้องอีก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะคอนเสิร์ตแล้ว
ดีกว่ารอไปคอนเสิร์ตดีกว่า
ไปรวมโรงเรียนก่อน
รอดูคอนเสิร์ตทีเดียวดีกว่าขึ้นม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 า
ไปเขียว
จะไปจะไปด้วยไหมล่ะตัวตัวเยี่ยมจะไปด้วยไหมล่ะ
ไปเลยไปเลยน่าจะครบแล้วล่ะ
เหี้ยแม่งมีแต่เทพเจ้า safe zone ไอ้สัส
จอก
กลับโรงเรียนดีกว่าไอ้เหี้ยรวมเผื่อนี่ไง
เออมีคน
ขับคนตีนไหมเนี่ยปิดถนนนี่เพื่อนเราวะเพื่อนเราเพื่อนเราใช่ปะรับก่อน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 
มันจะเล่นเรา มันจะเล่นเราเนี่ย
เดี๋ยวผมงงว่ะ
เพื่อนเราเพื่อนเรา
ไอ้ผมตอนผมอยู่บนรถเสียงเสียงไมค์พวกพี่โคตรดังเลยแล้วพอลงข้างล่างโคตรเบาเลย
ก็มันอยู่ติดกันไงไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะ
มันอยู่ติดกันไอ้เหี้ยติดกันความมากกว่าปกติวะไอ้เหี้ยเกี่ยววะ
ไม่รู้แต่อยู่
ระยะมันห่างหรือเปล่า
ไม่อยู่อยู่ใกล้ๆกันเลยพี่
อ๋อ
ก็ติดกันไง
เฮ้ย
เสียง
ไม่เล่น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 ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเอ้าแล้วไปชนอะไรอย่างนั้นวะน่ะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นรอคอนเสิร์ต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 ไม่เล่นไม่เล่น
คอนเสิร์ต
ปล่อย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 ถ้าเพื่อนเล่นคนเดียวปล่อยปล่อย
เหี้ยสดเลยสัส
ไม่สดดีว่ะเหี้ย
เอ้าลุมนั่นอ่ะ
ปล่อยปล่อยขึ้นมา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 เรารอคอนเสิร์ตอย่างเดียว
เพื่อนขึ้นรถมาเพื่อน
เพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
มาดิมาดิ
เลือดเองก็ร้อน
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ออกเลยออกเลยออกเลยเลย
เอาเอาเอา
ไปออกรถออกรถ
ออกมันต่อยมันพี่
เฮ้ยใครขับอ่ะ
เจอเห็นแล้วแม่งไม่ไหววะ
เอาแม่
บอกแล้วคันตีนี่เหี้ย
สัตว์เห็นเพื่อนโดน
คันมือ
ว่าว่าว่าเราไหวเอาป่ะ
ไปเลยทืบแม่งเลยเอาดิเอาดิแม่งคนตีนเอาดิ
เอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบจบจบ
ไหนวะไหนวะอืมไอ้เหี้ยเอ้ยล่วงเลย
ทำไมทำไมพ่อหนุ่ม
ล้มไปดิไอ้กระจอกเอ้ย ไอ้กระจอกเอ้ย เฮ้ยโทษโทษ ปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลยเออล่วงแล้วล่วงแล้ว ปล่อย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 ถอยเลยถอยเลยถอยเลย เอาไปเอาไปเอาไป ปล่อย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 มันจะตัดเลี้ยงปล่อยเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเลย โอ้เหี้ยนัวเกินนัวเกินนัวเกิน ทืบแม่งให้หมดใหญ่แม่งรอดกระทืบแม่งให้หมดเล่นแม่งให้หมดเล่นแม่งให้หมดใหญ่แม่งรอดไป โอ้ยเฮ้ยโดนเอง โอ้ยเฮ้ยขี่รถหนีเฮ้ยมึงขึ้นรถไหมอ่ะ โอ้ยกระเวนเอ้ย เล่นมันเล่นมันเล่นมันอย่าแย่งอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันโดนเอง
ปล่อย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 ไปปล่อยไปปล่อยไป
ล่วงไปเด็กกระจอก
กระจอก
เฮ้ยเหลืออีกตัวเดียว
ไปแค่สุด
เว้ยก็รถหนี
โอ้ย
โอ้ กระจอกที่หายว่ามึงแม่งพวกกระจอกเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนหนีแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเรารีบรีบจับไปด้วย
ไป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 รีบกลับโรงพยาบาลรีบกลับโรงพยาบาลฟังฟังกลับโรงพยาบาลกลับโรงพยาบาล
เฮ้ยหลอหลอไปอุ้มมาคนนึงดิอุ้มมาคนนึงเร็วเพื่อนเราอ่ะเหวออยู่อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยกดผิด
ไอ้เหี้ยแมนกูยังโง่กว่ามึงเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนคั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 น
เอาเพื่อนขึ้นเอาเพื่อนขึ้นรถไปไปไป
คือรถเลย
รีบไปรีบไปโรงพยาบาลรีบไปโรงพยาบาลจะได้ไปคอนเสิร์ต
ฟังกู
พวกไก่กระจอกไอ้เหี้ย
เอ็นที
โอ้ยแม่แต่ละคันกูชอบจัด
เฮ้ยข้างหลังขึ้นได้นะรถมันไม่ได้เต็มนะข้างหลังขึ้นได้
ใช่พี่
จอดดีๆก่อน
รอแก๊งกูแป๊บรอแก๊งกูแป๊บ
ไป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 
กูขอขับดีกูขอขับขอขับ
เออใครขับก็ขับเหมือนตอนนี้ไปไป
เอ้ยไฟแดงฮัลโหลโลโลรอรอรอด้วยดีรอด้วยดีโหล
เฮ้ยหลงลงเฮ้ยลงมาเว้ยพวกรถมันจะพังลงมาเร็วเดี๋ยวมาเร็ว
อะไรวะ
ไปไปลงลงรถคันนี้จะพัง
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเปลี่ยนคันดีวะ
ไปคันดีล้ออะไรอ่ะ
เฮ้ยยี่นั่นไม่ลง อุ้มมันมาดิ
อุ้มไม่ได้บ้างนะ
โอ้ยเหี้ยเออ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตายเข้าช็อปครับตายเข้าช็อปเลยครับฮัลโหลไม่ได้ช็อปกูใส่ต่อเลยนั่นน่ะ
ไม่ถอดเหรอ
ไปไปไป
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะไปไป
ไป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 
เพื่อนเพื่อนเพื่อนขึ้นขึ้นขึ้น
มีแต่ควายนั่นแหละที่ตายไม่ถอดช็อป
เขาพูดตึกใจเอาไปห้าบาท
ไอ้เหี้ยไม่ปากโคตรดีเลยสัตว์
เคมีศพตายแล้วพูดด้วยว่ะ แต่ตอนนี้เราแกล้งเราก็
ไม่มีไม่มีเล่นใบสัตว์ไม่มีเล่นใบกูบอกเลยเอ้ย
เออตัวเดียว
ช่างแม่งช่างแม่งโรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลก่อน
ไปเถอะไปเถอะเหลือสิบนาทีเอง
โรงพยาบาลก่อน
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยเหลือสิบนาทีเอง
มาดีวัยรุ่นมาดีวัยรุ่น
เฮ้ยพวกมึงนอนตายข้างหลังไอ้เหี้ยไปดูหน่อยดิ
เอาไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
เอ้า
คุยคอม
เซิร์ฟไม่โหลด
โอ้เหี้ยอะไรวะ
ครับ มันไม่เกี่ยวกับคอมกูด้วยกูเคยเป็นเซิร์ฟเลย
ต้องออก
ไม่ต้องโดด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 
อย่าอย่าลงอย่าลงรถอย่าลง
รอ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 
ไอ้เหี้ยนานนะเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
จริงแรมสี่แรมสองนี่เหี้ย
สิบหกครับตัวที
โอเคโอเค
แปดครับโอเค
ไอ้กูอะไรไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวกับคอมกูนะเกี่ยวกับเซิร์ฟละ
ตกลึกเลยเหี้ย
มันเกี่ยวกับเซิร์ฟหลักๆอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่กูจะพากูไปไหนเนี่ยพากูไปเอาไอดอนเลยไหมล่ะ
มันต้องออกกว่าว่ะกูว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยคนไหนไหนคนขับออกคนขับออกนะ
คนขับออก
ได้ปะ เอาไม่หายด้วยไอ้เหี้ยแล้วไง
ไปกันหมดอ่ะ
เออเอาอยู่นี่เหรอเอาทำไมมาอยู่นี่วะเนี่ย
เฮ้ยมึงใครวะเนี่ยกูอยากรู้ชื่อไอ้เหี้ย
นั่นยังไงรถมาละ
ไปไปไป
เอาหายหมดที่เหลือไอ้ที่
ไอ้เหี้ยแล้วโดดไม่ได้เฮ้ยคนที่ขี่หลังนี่อยู่ปะเนี่ยมันโดดไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยมึงชื่ออะไรวะกูอยากรู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรีรีประเทศอีกสามนาที ไปได้เปล่า ถ้าไปไม่ได้วิ่งเอาก็ได้ไปไปไม่ได้วิ่งเอาก็ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เครื่องบนเครื่องบนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดดไม่ได้ด้วยฮัลโหลอยู่เปล่า ไอ้เวนเอ้ย โหลโหลอยู่เปล่าโหล